โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโชว์
And
ให้เห็น พระพุทธรูปที่อนันดานะครับ ลองสังเกตที่ใบหน้าพระพักตร์ของท่านนะครับ ยิ่งถ้าเราเดินใกล้นะครับ ลองดูสังเกตชัดๆคุณจะเห็นไหมจากวิดีโอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ชัดๆนะครับ จากเมื่อกี้ระยะที่เราเดินด้าน เมื่อกี้ที่เราเดินด้านนอกนะครับ จะเห็นว่าพระ ท่าน ยิ้มอยู่นะครับ แต่พอเราเดินใกล้ก็จะเห็นพระท่านเป็นหน้าบึ้ง นะครับ เป็นวิธี หลักวิทยาศาสตร์ก็น่าจะหมายถึง perspective ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอยไปด้านหลังไปด้านหนึ่ง
Your body cannot change the mind, change only your mind is in our life, the mind never old.
ลองสังเกตที่พระพักตร์ท่านนะครับ
Even we are 60, 70 years old, always in our mind we are still young. But our bodies already change.
Amazing มากเลย
Change.
นะครับ
Our body cannot follow.